สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา แบ่งปันนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เพื่อจับคู่นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สูตรคำนวณนะครับผม หน่วยบนนะครับ บวกด้วย 10 ล่างนะครับผม แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะครับผม แล้วก็บวกด้วย 9 นะครับผม ก่อนนำไปใช้งานนะครับ ก็แนะนำนะครับให้คำนวณสถิติย้อนหลังดูอย่างน้อยนะครับสัก 5-6 งวดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูสัก 5-6 งวดนะครับผม เริ่มจาก งวดวันที่ 1 เดือน 10 นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนสถิติสักครู่นะครับ 1/10 นะครับ 171 นะครับ 83 นะครับผม 16/10 นะครับ 372 38 นะครับผม 1/11 นะครับ 037 95 นะครับ วันที่ 16/11 นะครับ 761 57 นะครับ และงวดวันที่ 1/12 นะครับ 258 นะครับ 82 นะครับผม และงวดวันที่ 12 นะครับ ทับ 12 งวดวันที่ 16 นะครับโอเคนะครับ 16/12 นะครับ 235 นะครับ 83 นะครับผม และงวดนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น ผลคำนวณพร้อมกันนะครับผม โอเคนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ หน่วย บนนะครับผม คือตัวนี้นะครับ1นะครับบวกด้วยนะครับ10ล่างนะครับผม10ล่างก็คือ8นะครับผม แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะครับผม แล้วก็บวกกันนะครับผม ก็ได้9 9 10 12นะครับ เราก็ได้เลขเด่น2นะครับผม โอเค แล้วก็บวกด้วย9นะครับบวกด้วยตัวนี้นะครับ9ก็จะได้เป็น11นะครับ เราก็มาดูนะว่างวดนี้เข้าเลขเด่นอะไรนะครับ เข้าเลขเด่น2นะครับผมงวดนี้ เข้าเลขเด่นบนนะครับ72นะครับ โอเค คำนวณต่อนะครับผม หน่วยล่างนะครับผมคือ2นะครับ2บวกด้วย นะครับผม10ล่าง นะครับ บวกด้วย หน่วยล่างนะครับผมคือ8นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นนะครับ13นะครับผม13นะครับบวกด้วย9นะครับ ก็เป็น12นะครับ งวดนี้นะครับเราเข้าเลขเด่นบนนะครับคือ37นะครับผม โอเคนะครับ หน่วยบนนะครับผมก็คือ7นะครับ โอเค7บวกด้วยนะครับ10ล่างนะครับผมก็คือ9นะครับ แล้วก็หน่วยล่างนะครับ คือ5นะครับผมเท่ากับนะครับ เราก็จะได้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับ บวกกันได้ทั้งหมด21นะครับผม เราได้เลขเด่น1นะครับ1บวกด้วย9นะครับ ก็เป็น10นะครับเราก็จะได้เด่น0นะครับผม งวดนี้นะครับ แล้วเข้า เลขเด่นบนนะครับ61นะครับ โอเค นะครับ หน่วยบนนะครับเราคือเลข1นะครับ บวกด้วยนะครับ10ล่างนะครับคือเลข5นะครับผม แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะครับคือเลข7นะครับ บวกกันนะครับก็จะได้13นะครับผมเราได้เลขเด่น3นะครับ แล้วก็บวกด้วย9นะครับผมบวกด้วย9ก็เป็น12นะครับ โอเคงวดนี้เราเข้า นะครับ เลขเด่น ล่างนะครับ82นะครับ โอเค หน่วยบนนะครับคือ8นะครับผม บวกด้วยนะครับ10ล่างนะครับผมคือ8นะครับแล้วก็บวกด้วย หน่วยล่างนะครับคือ2นะครับผม เราก็จะได้เลขเด่นคือ8นะครับผม8แล้วก็บวกด้วย9นะครับเป็น17นะครับเราก็จะได้ เด่น7นะครับงวดนี้เราเข้า เลขเด่นเลขล่างนะครับคือ83นะครับ โอเค งวดนี้นะครับโอเคนะครับ5นะครับผม นี่ครับ5นะครับ บวกด้วยนะครับ10ล่างนะครับคือ8นะครับผมแล้วก็บวกด้วย3นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้เท่ากับนะครับผม6นะครับ6นะครับบวกด้วย9นะครับก็เป็น15นะครับผม โอเคงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า รัฐบาลไทยนะครับ เราเลขเด่นเราจะเข้า เด่น5และเด่น6หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับสูตรคำนวณหวยไทยแล้วก็สูตรคำนวณหวยลาวเรื่อยๆนะครับ